มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนา
สวัสดีครับกับเซียนทดหาอยู่หากินครับวันนี้ผมก็จะพาออกไปเลาะไปเที่ยวกันแหละครับวันนี้กัน ไปเที่ยวที่นี่ครับวันนี้ที่ผมเคยมาที่นึงครับมื้อนี้ที่ว่าเขาไล่หนีออกไปที่นึงครับเนี่ยผมเลยพามาเลาะเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวเขาว่า มันเป็นตาเล่นบ่เป็นตาอยู่เป็นตาเที่ยวบ่ แต่ตอนนี้ก็ร้อนครับเนี่ยผมใส่เสื้อกันแดดมาซื่อครับร้อนสิได้ถอดออกก่อนนะ อันนี้เขาเจ้าก็ นั่ง ปาร์ตี้กันอยู่ครับเขาเจ้าก็นั่งกินเป็นครอบครัวของเขาเจ้าครับเนี่ย ผมก็ขี่จักรยานมาคือเก่าครับคู่ใจคือเก่า นี่ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นครับเนี่ย จอดพักก่อนครับมันร้อนแรงตอนนี้ร้อนแรงๆนี่ครับสถานที่เขาตอนนี้ก็ หม้องนั่งพักเล่นซื่อครับเน้นเป็นท่องเที่ยวหม้อง คลายร้อนนะครับเอาง่ายๆโลดหม้องแต่มีหนทางมีอยู่หม้องหนึ่งครับเนี่ย เทิงๆครับผมสิขาขึ้นไปอยู่มีหนทางเส้นหนึ่งขึ้นไปพู้นไปชมมันวิว ตอนนี้มันร้อนอยู่ครับประมาณบ่าย 3มันร้อนแรงเลยผมเลยบ่ได้ไปไส เลยมานั่งเล่นอยู่นี่แหละครับก่อน นี่นะครับ ให้เบิ่ง รอบๆหม้องที่ผมอยู่ <laughs> ผมมีโต๊ะนั่ง ไว้ท่าเฮ็ด แนวกินอิหยังของเขาเจ้านะครับ พักก่อนร้อนแรงเดี๋ยวพา ไปเที่ยวครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาเรียบร้อยที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่ครับหนทาง สิขึ้นไป <laughs> บ่ฮู้ว่าสิไกลสิใกล้ สิพาไปเบิ่งครับมันมีอั่น อ้ายเพิ่นพาเพิ่นบอกว่า มันมีหม้องเที่ยว นี่ครับหม้องผมอยู่มาเมื่อกี้ ข้างใต้นะครับเนี่ย ผมพักเล่นอยู่เนี่ยข้างใต้ทุ่งหญ้าเนี่ยผมก็ขึ้นมาเหมือนครับหนทางอยู่ติดกัน ผมสิพาไปเบิ่งครับเนี่ยพาไปเลาะขี่เบิ่ง ทางสิไปครับเนี่ย โอ้ไปครับไปนำกัน ตอนนี้กำลังบืนภูอยู่ครับเนี่ย บืนภูขึ้นมาอยู่ บรรยากาศข้างทางไว้ก่อนครับตรงนี้ จักรยานกำลังเปิดภูจักรยานไฟฟ้า จะ เริ่มบ่มีแฮงแล้วจักรยาน โอ้นี่ครับเที่ยวอยู่เหมือนกัน ร่มรื่นมากเลยครับ ที่ท่องเที่ยว โอ้นี่ครับเหมือนอีกหนึ่งเที่ยวเขาเจ้า เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในครับเบิ่งว่า เป็นตาอยู่บ่เป็นตาเล่นเป็นตา มานั่งเล่นชมวิวบ่ โอ้ผมก็ปิด รถก่อน เนี่ยครับผมก็ฮอดเรียบร้อยที่ท่องเที่ยวก็ เป็นที่ตามที่เห็นนะครับ คนบ่มี <laughs> คน อันนี้ก็เป็นรูปปั้น เต่า เต่าหยังหางยาว <laughs> มังกรน้อย โอ้มังกรน้อยครับบ่แม่นเต่า ร่มโอ้ ก็เป็น ไว้ถ้าเขาเจ้าขี่รถเล่นแล้วเขาเจ้ามาจอดพักเล่นนี่ล่ะครับแถวนี้ ก็สิมีหม้องสนามเด็กเล่นอิหยัง ของเด็กน้อย นี่ครับมีชิงช้ามีโต๊ะนั่ง นี่ก็สิเป็นพวก เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเขาล่ะครับพวกดังไฟดังเฟยอิหยังเขานั่นล่ะ อันนี้ก็สิเป็นหม้อง ของเด็กเล่นสนามเด็กเล่นเด็กน้อยนะครับนี่ โอ้ต้นไม้งามดีนะครับเนี่ยงามงาม สูงดียาวดีเป็นตาไปเฮ็ดบ้าน ดีนี่เว้ย ต้นไม้เฮ็ดเสาบ้าน นะครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ก็ เข้าท่าเนาะไปปลูกอยู่บ้านนี่งามเลยครับเนี่ย ต้นนี้ ได้ปลูกอยู่บ้านนี่แหลมเลยเนี่ย ต้นนี้ต้นงาม นี่นะครับสถานที่ท่องเที่ยว นี่ครับผมก็ย่างเล่นอยู่แถวนี้นะครับเนี่ยย่างเลาะเบิ่ง ชมวิวไปเรื่อยๆครับ บัดเทิงๆนี่ก็ มีเพิ่นบอกว่ามีหม้องเที่ยวอยู่ครับแต่บ่รู้เป็นจั่งใดอันนี้ผมก็มา เลาะเบิ่งเบิ่งก่อนนี่มันเป็นอิหยัง โอ้ใส่ถังขยะครับ ถังขยะ ร่มรื่นดีอยู่ครับ มันมีหม้องเที่ยวหลายอยู่ครับเนี่ย แบบนี้แหละครับท่องเที่ยวบ้านเขาก็ อยู่นำป่านำดงจั่งซี้ล่ะบ่ได้คือ บ้านเราเดะครับบ่ได้ไป ในเมืองอิหยังคือเขา เขาเจ้าวันหยุดนี่วันเสาร์อาทิตย์นี่เขาเจ้าสิ ขึ้นมาเล่นนำมัน นี่ล่ะครับเนี่ย นำต้นไม้ต้นไร่ ร่มรื่นเล่นซี้นะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับเขาเจ้าก็สิมีรถ เข้ามาเรื่อยครับเห็นบ่ครับ เจ้าสิมีรถขึ้นไป มันมีหม้องขึ้นไปเทิงๆอยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปอีก แต่นี่ผมก็เก็บ ภาพบรรยากาศ หม้องท่องเที่ยวอยู่หม้องหนึ่งให้เบิ่ง ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเทิงๆอีก ไป ไปครับไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่สถานที่ท่องเที่ยวหม้องหนึ่งที่ผมอยู่เข้าไปเมื่อกี้ไปขึ้นไปเทิงอีก <laughs> เป็นจั่งใด โอ้ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นงามๆนะครับเนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆ เจ้าก็ มีรถผ่านมาก็ไปท่องเที่ยวกันครับเนี่ย เจ้าก็มาแต่เที่ยวกันครับเนี่ย ผมก็ มาขี่เล่นชมบรรยากาศเล่นไปจั่งซี้ล่ะครับเนี่ย บ่มีหม้องเที่ยวก็จั่งซี้แหล้วครับเนี่ย ชมวิว บรรยากาศกำลัง ร้อนร้อน <laughs> เที่ยวก็มีแต่ป่ามีแต่ดงแหล้ว นี่ รถเขาเจ้าก็สิมาจั่งซี้ครับนี่ รถเขาเจ้าก็มาแต่เที่ยวไสบุผมก็บ่รู้คือกันมันไกลละมั้งเที่ยวนี่ นี่ล่ะ ไว้สำหรับให้คนเขาเจ้ามาท่องเที่ยวเขาเจ้าก็สิมานั่งเล่นนำ ป่าข้างข้างทางชมวิวแบบ ชิลชิลไปล่ะครับ ข้างหน้าก็มีครับ เพราะว่าบ้านนี้มันมีแต่ป่า เขาบ่มีดอกครับเที่ยวคือบ้านเรา ป่ามีแต่ดงจั่งซี้ล่ะครับเนี่ย ผมก็มาผู้เดียวตามเคย มาผู้เดียวตามเคย ครับสถานที่ท่องเที่ยว เเนี่ยเขาเจ้าก็สิมาจอดเที่ยว จอด ว่างกินข้าวเว้ากัน คลายร้อนคลายเมื่อยอิหยังก็ เนี่ยครับตามหมู่บ้านตาม ต้นไม้ตามป่าตามไปไปจั่งซี้ครับเนี่ย ไปจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยเรื่อย ก็สิมีแบบนี้นะครับแบบ ข้างทางจั่งซี้ครับไปเรื่อย โอ้ ตอนนี้ผมก็มาฮอดอันสถานที่พักอีกหม่องหนึ่งครับเนี่ย ขึ้นมาไกลเติบครับ โอ้ ฮ้อนแฮง ได้ถอดเสื้อเลยครับเนี่ย นี่ครับ จักรยานผมก็จอดอยู่ข้างใต้ครับ เบิ่งนะครับเนี่ย นี่ครับ บ่มีหยังหม่องเที่ยว ก็มีแต่จั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าก็กินเหล้ากันอยู่พุ้นล่ะ ก็กินเบียร์กินอิหยังเขาเจ้ากันอยู่พุ้นล่ะ เนี่ย หนทางเที่ยวท่องเที่ยวเขาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มีหยัง ไปนั่งพักเย็นชมวิวไปซื่อครับเนี่ย ไปครับ ไป บ่รู้ว่าสิขึ้นไปเทิงๆ ต่อบ่ หรือสิเลยกลับเลยครับ ผมก็บ่รู้กัน เพราะว่าสิขึ้นไปเทิงๆ ก็ โอ้ มันไกลโพดครับ จักรยานไฟฟ้ามันไปบ่ฮอดครับ มันโนนภูเขาเนาะครับ มันบืน ย้านจักรยานไฟฟ้ามันสิไหม้ มันสูงขึ้นเรื่อยครับ <laughs> มันภูเขาเนาะครับ เป็นลูกพุ้นน่ะ ผมก็มาจอดเล่นแถวนี้แหละ ก็สิกลับแล้วครับนี่ นี่ละ ท่องเที่ยวก็มีส่ำนี้แหละครับนี่ ไว้กลับก่อนครับนี่ ผมก็ถอดเสื้อออกแล้ว ฮ้อนแล้ว โอ้ อย่าครับ เสียงระเบิดดังเทิงนี่ล่ะ ฟังนี่ล่ะ น้อยอยู่บ่ไกลกันดอก เสียงระเบิดดังตึ้มบักแฮง ไปครับ กลับก่อน เดี๋ยวมันสิถืกระเบิด <laughs>